เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกในเอกวาดอร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนครับ เปลวเพลิงโหมลุกไหม้เครื่องบินเล็กที่ประสบอุบัติเหตุตกในเมืองทางตอนเหนือของเอกวาดอร์ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จและเข้าตรวจสอบซากเครื่องบินลำดังกล่าว หัวหน้าหน่วยดับเพลิงในพื้นที่เปิดเผยว่าเครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารทั้งหมดสามคนในจำนวนนี้พบว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองคนขณะที่อีกหนึ่งคนซึ่งเป็นนักบินได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว เบื้องต้นไม่มีรายงานพบผู้อาศัยหรือบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น โฆษกกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียเปิดเผยว่าพบเด็กมีภาวะไตวายเฉียบพลัน สองร้อยหก คนและเสียชีวิตแล้ว เก้าสิบเก้า คน โดยยอดเสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นเกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลแกมเบียอยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุของเด็กในประเทศ เจ็ดสิบ คนเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลันซึ่งมีความเชื่อมโยงกับยาน้ำเชื่อมพาราเซตามอลที่มีไดเอทิลีนไกลคอลและเอทิลีนไกลคอลในปริมาณที่มากเกินไป ขณะที่สำนักงานอาหารและยาอินโดนีเซียระบุว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่มีจำหน่ายในประเทศและส่วนผสมอันตรายทั้งสองชนิดก็ถูกห้ามใช้เป็นส่วนผสมในยาชนิดน้ำเชื่อมในประเทศ แต่เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนทางกระทรวงจึงขอให้เจ้าหน้าที่ในสถานบริการสุขภาพทุกแห่งหยุดจ่ายยาที่เป็นของเหลวหรือชนิดน้ำเชื่อมเป็นการชั่วคราวจนกว่าการวิจัยและการสอบสวนจะแล้วเสร็จครับ